สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยนะผมเนาะก็ ผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะผมเนาะก็เลยไม่สามารถทำคลิปจุดประทัดทดลองหรือว่าเข้าป่าอะไรแบบนี้ไปได้นะผมเนาะแต่วันเนี้ยผมอยู่เกาหลีใต้ผมจะมาลองกินมาม่าเกาหลีดูนะผมเนาะซึ่งหน้าปกเนี่ยบอกว่าเป็นมาม่าเผ็ดนะฮะเผ็ดร้อนด้วยนะเรามาดูกันว่ามันจะเผ็ดสักเท่าไหร่ นี่ฮะ ไปอันดับแรกเราแกะก่อนก่อนนะครับ คือแบบ รูปมันน่ากลัวมากเลยนะผมเนาะดูดิมีอิโมจิแบบว่าพ่นไฟออกมาด้วยอ่ะดูดิขาแบบเนี้ย นะฮะแต่ผมจะเปิดให้ดูก่อนนะว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นมันมีอะไรบ้างก็มี มีอะไรเนี่ยซองสาหร่ายใช่ไหมผง ผงกับสาหร่ายนิดหน่อยแล้วก็อันนี้อะไรน่าจะเป็น ซองที่เพิ่มความเผ็ดในมาม่าของเรานะฮะ แล้วก็มาม่า ดูมาม่าหน่อยสิมันข้างในมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะฮะก็มีแค่นี้แหละ โอ้สาหร่ายกินด้วย อืม เอาเรียบร้อยดี แกะไม่ขาดซะงั้น ดู โอ้โห แกนเผ็ดสีดำครับน้องๆดูดิ โอ้โหน่าจะ น่าจะเผ็ดนะดูเลยว่ะดูดิ อุ้ย เดี๋ยวเราลองกินนะดิ เผ็ดนิดหน่อยนะโอเคไปเดี๋ยวเติมน้ำร้อนเรามาแช่ทิ้งไว้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วล่ะแต่ผมอะ แช่ไปสามนาทีก็คือสามนาทีพอดีเลยนะเดี๋ยวมาดูกัน ว้าวได้กลิ่นไหมเปิดแล้วตอนนี้มันเปิดออโต้แล้ว ดูมาม่าหมี่ดำของเราหน่อยสิ เฮ้ย อืม อุ้ยยังแข็งอยู่เลย เพราะเราแช่แป๊บเดียวเองนะฮะ โอ้ยไม่มีไม่มีควัน ความร้อนหายหมดแล้วใช่ไหม แต่ก็ ยังมีอยู่นิดหน่อยนะ มาดูกันว่ามันจะเผ็ดสักเท่าไหร่เนาะผมคิดว่าไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ แต่น้ำพริกมันอะน่ากลัวมากเลยเอ้ามีควันอยู่นี่นี่ น้ำพริกตอนซอสมันตอนเทออกมามันน่ากลัวมากเลยนะฮะ บอกรสชาติไม่ถูกว่ะ <laughs> มันเป็นยังไงวะ โอ้โห มันจะดีเข้าตาไหม ลองดูฮะนี่คือมาม่าเกาหลีรสเผ็ดนะครับดูฮะ อืม มา ตะเกียบโผล่ เด็ดโดไม่ถึงไหนเศษเศษไม้ของไอ้ตะเกียบชิบหายแล้ว รสชาติ อืม เผ็ดนิดหน่อยเผ็ดร้อนมันบอกว่าเผ็ดร้อนนะแบบนี้ยังไม่ร้อน พอกินได้ครับ ไม่ถืออย่างกับว่าอร่อยขนาดนั้น ความเผ็ดก็ไม่มีนะ หรือว่ามันยังไม่เผ็ดพอสำหรับเรา กินห้านาทีก็หมดแล้วเนี่ยอ๋อ มาม่าเกาหลีนี่เส้นจะใหญ่มากนะ เอ้า แต่แต่พวกนี้ไม่รู้ใหญ่เปล่าแต่ถ้าเป็นซองแบบนั้นนี่ใหญ่มากแต่พวกนี้ก็ใหญ่อยู่ใช่ไหมนี่ไงเออ ดูน้ำมันฮะเหมือนกับว่ามันเป็นน้ำมันอะไรไม่รู้อะ รับรู้ถึงรสชาติไม่ได้เลยครับ อืม ความเผ็ดก็ ระดับหนึ่งเลยนะฮะ แต่ผมอะไม่ชอบกินเผ็ดอยู่ เพราะกินแล้วเดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำบ่อยนะ เดี๋ยวซดน้ำนะ เผื่อไม่ได้กินน้ำก็เลยไม่เผ็ดเลย อืมความร้อนขึ้นหัวเลย อืม จะประมาณนี้ ถามว่าเผ็ดไหมก็ อืมเริ่มเผ็ดตอนนี้แล้วกินเสร็จค่อยเผ็ด ใช่ไหม มันไม่ได้เผ็ดตอนกินนะ โอเคจะประมาณจะประมาณนี้นะครับ <laughs> ไปละบ๊ายบาย